ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันหลักสิบก็มีนะทุกคน มีเหรียญด้วยทุกคนชอบและถูกใจแล้วก็ใช้บ่อยที่สุดนะคะใบนี้เป็นยกให้เป็นกระเป๋า The Best ในคอลเลกชันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมะขามสไตล์นะคะ วันนี้นะคะขามก็จะมาเปิดกรุกระเป๋าของขามเองนะคะ ในปีนี้นะคะว่ามีกระเป๋าไหนที่น่าโดนมั่งนะคะ คือเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมกระเป๋า ไอ จี กระเป๋าที่ขามซื้อมาจาก Shopee ก็มีนะคะ จะมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันหลักสิบก็มีนะทุกคนก็คือขามเป็นคนที่บ้ากระเป๋ามากๆนะคะ คือซื้อมาเยอะมากแล้วก็บางใบก็ไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะแบบว่าซื้อมาสะสมไว้เฉยนะคะนี่ก็จะแบบ โรคจิตของผู้หญิงทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ส่วนมากก็จะแบบว่าผู้หญิงนี่ไม่มีกระเป๋าแบบ ไม่ไม่มีแน่นอนที่จะมีกระเป๋าคนหนึ่งใบหนึ่งหรือสองใบนะคะ จะมีแบบสิบใบขึ้นไปนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ไปดูใบแรกเลยนี่นะคะทุกคนใบแรกของขำจะเป็นแบรนด์มาลาดาเลยนะคะ เป็นสีแดงกำมะหยี่ขน fur แบบนี้ชอบมากใบนี้ แต่ว่าขำด้วยความที่ชอบมากก็เลยไม่กล้าใช้นะคะ นี่ซื้อมายังไม่ได้ถอดป้ายออกเลยนะคะ อันนี้ใบนี้ขำซื้อมา สองพัน นะคะ ปั๊มมาลาดาตรงซิปตรงนี้แล้ว แล้วก็มีสายยาวด้วยทุกคน เป็นสองช่อง แล้วก็เป็นหนึ่งช่องซิปแบบนี้นะคะ คือแบบ มันยัง คงสภาพใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะคะ เพราะว่าค่ะไม่กล้าใช้เนอะเป็นสายยาวอย่างนี้นะ ใบที่สองนะคะ ทุกคนเป็น ซี เค นะ นี่เดี๋ยวค่ะให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ อันนี้ค่ะซื้อมาจาก ไอ จี นะ เป็นแบรนด์กระเป๋ามือสอง แต่คือสภาพดีมากนะคะ เป็นสายโซ่แบบนี้เป็นวงวิงวงวิงอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็ใช้ไปไม่กี่ครั้งนะคะ เป็นสองช่องอย่างนี้ แล้วก็มีหนึ่งช่องนี้ด้วยเนาะ อันนี้คือน่ารักมาก แต่ค่ะไม่ค่อยได้ไปไหนที่แบบว่าแนวแบบฟุ้งฟิ้งมากขนาดนี้ใช่ไหมทุกคน ค่ะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ นี่เป็นแบรนด์ซาร่านะคะ คือเป็นสีครีม สีนูด แล้วก็มีสายยาวเป็นสาย crossbody ด้วยนะคะ ใบนี้คือเป็นสีที่ชอบมากนะคะ แล้วก็มีใบเดียวนะคะ อันนี้ซื้อมา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นสองช่องอย่างนี้นะ อันนี้ก็เพิ่งใช้ไปได้แค่สองครั้งเองนะคะ ก็คือทนุถนอมน้องมาก ไม่ค่อยกล้าใช้เยอะนะทุกคน จะใช้แบบที่จำเป็นจำเป็นนะคะ ซื้อมาจากใน ไอ จี นะคะทุกคน อาจจะไม่ใช่แบรนด์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนอะอันเนี้ย เพราะว่าถ้าซาร่าแบรนด์แท้ก็ ราคาแรงอยู่นะคะ นี้นะคะขำซื้อมาจากใน Shopee ที่ขำบอกว่าเป็นหลักสิบนะคะ นี้ซื้อมาช่วง Shopee สิบเอ็ด สิบเอ็ดอะทุกคน ใบนี้ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทค่ะ คือแบบมันน่ารักมากค่ะ จะเอาไว้ใช้เวลาไปคาเฟ่แบบเล็กๆ มุ้งมิ้งน่ารักนะคะ เป็น match กับชุดได้ แล้วก็มีสาย crossbody ให้ด้วยนะคะ อันนี้ใบจะบรรจุของไม่ค่อยได้เยอะเนาะ มีช่องเดียวนะคะ เป็นแบบสีชมพูหวานๆนี่นะคะ เป็นหนึ่งช่องโล่งแบบนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยได้แบบเอาอะไรไปเยอะนะคะ น่ารักแบบไว้ match กับชุดไปคงคาเฟ่อะไรแบบนี้ สายคาเฟ่ก็ต้องมีไว้นะคะใบนี้คือแบบ ไม่เน้นบรรจุของนะคะ ไว้แบบแต่งเล่นๆสะพายให้ match กับชุดเท่านั้นนะคะทุกคนอยู่ใบที่เท่าไหร่กันแล้วก็ไม่รู้นะคะ ค่ะไม่ได้นับแล้วเนาะใบนี้เป็นใบงานแฟชั่นนะคะ ที่ขำซื้อมาจากใน ไอ จี เนาะอันนี้น่าจะในราคา สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะทำเป็นคล้องไหล่ก็ได้เป็นสาย crossbody แบบ ยาวๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ขำใช้บ่อยมากใส่ไปเรียนหรือไปไหนก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นสีดำมันก็จะ match กับทุกชุดเนาะทุกคน กระเป๋าสีดำคือแต่งง่ายสุดนะคะ เปิดเข้ามาก็จะมีหนึ่งช่องโล่งๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องเล็กๆแบบนี้เนาะ อันนี้ ก็เหมาะกับทุกลุคเลยนะคะ อาจจะแบบเป็นสาวเท่ๆสีดำนะคะ ใบนี้นะคะเป็นใบสีขาวที่ค่ะมีใบเดียวในคอลเลกชันนะคะ เพราะว่ากระเป๋าสีขาวเป็นกระเป๋าที่น่ารักมากค่ะ ก็ชอบกระเป๋าสีขาว สีชมพูอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าแปลกใจตัวเองมากว่าจริงๆก็มีกระเป๋าสีดำเยอะกว่านะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปเนอะทุกคน กระเป๋าสีดำมันแต่งง่าย มัน match ได้กับทุกชุดเนาะ ขำก็เลยมีเยอะกว่า เกี่ยวไหมก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นงานแฟชั่นที่ซื้อมาจากใน ไอ จี นะคะทุกคนค่ะไม่ได้ใช้เลย อันนี้คือแบบไม่เคยใช้เลยนะคะ ตั้งแต่ซื้อมานะคะ เพราะว่ามันเปิดยากมากค่ะ ขำก็ไม่รู้เนาะ ขำก็เลยเก็บไปนะคะ แต่สีขาวเป็นสีที่แบบน่ารักอะทุกคน นี่นะ นี่ค่ะทุกคน ขำซื้อมาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย นะคะ กระดาษยังอยู่เลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้จริงๆนะคะ มีหนึ่งช่องโล่งแล้วก็เดี๋ยวหนึ่งช่องเล็กๆนะ มันแข็งอะ ตัวปิดมันค่อนข้างแข็งนะคะ ขำก็เลย ไม่ค่อยได้ใช้น้องนะคะ ก็เลยแบบ อืม เก็บไว้ละกันเนาะ ใบนี้เป็นพิมมี่นะคะทุกคน แบรนด์พิมมี่นะคะ ใบนี้ขำซื้อมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นสีดำแบบมีหมุดรองฐานแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ค่อยได้ใช้อีกแล้วนะคะ ใบนี้นะ คือเพิ่งซื้อมานะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะคะ นี่ยังไม่แบบไม่ได้ใช้จริงๆเนาะ ซื้อมาเก็บอะ เอาจริงๆทุกคน จนแบบคุณแม่บ่นแล้วนะคะว่า เออ กินกระเป๋าแทนไหม อะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ ข้างในก็จะเป็นหนึ่งช่อง โล่งๆ แล้วก็สองช่องซิปข้างในนี้นะคะ แล้วก็มีสายยาวให้ด้วยเนาะ แต่ว่าขำยังไม่ได้ใช้ไง ก็เลยไม่ได้ต่อสายยาว ใบนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะทุกคน เป็นน้องกุชชี่มามอน ของขามเองนะคะ เป็นกุชชี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่ารุ่นมามอนไหม เพราะขามก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเกี่ยวกับกระเป๋าเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็คือใบนี้เป็นใบที่อาขำให้มานะคะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ขำชอบกระเป๋าจนมีกระเป๋าเยอะมากมายขนาดนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะทุกคน แล้วขำก็ใช้มาตลอดจนสายมันหายไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นเป็นกุชชี่แบรนด์เนมแท้นะ คือผ่านการใช้จากเขามาแล้ว แล้วเขามีเยอะมาก เขาก็เลยแบ่งมาให้ขำใช้นะคะ แล้ว ขามก็ใช้มาเรื่อยๆจนขามอ่ะเออชอบกระเป๋านะเออมันดีอ่ะมันแบบมันสวยแล้วคือเราโตขึ้นความคิดเราก็เปลี่ยนว่าอยากจะมีของสะสมสักอย่างนึงจะเป็นอะไรดีขามก็เลยเลือกเป็นกระเป๋านะคะขามก็เลยมีเยอะจนขนาดนี้เลยเนาะทุกคนอ่ะเรามาเปิดดูน้องข้างใน ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะก็ไม่มีสายแล้วค่ะก็ยังใช้อยู่แต่ก็อาจจะใช้เป็นแบบว่า haircut เป็นแบบถือหรืออะไรแบบนี้เอาก็ได้เนาะนี้นะคะ ไปดูใบต่อไปกันเลยค่ะ ใบนี้ใบที่เท่าไหร่แล้วขำก็ไม่รู้นะคะทุกคนอันนี้ขำซื้อมาจาก Shopee นะคะคือของถูกและดีมันก็มีอยู่จริงนะแกเออคือมันดีจริงๆนะอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบนนะทุกคนมันแบนมากมันเป็นกระเป๋างานแฟชั่นนะคะสะพายได้สองอย่างเหมือนเดิมคล้องไหล่กับ crossbody นะคะอันนี้คือเปิดเข้ามามันค่อนข้างใส่ของได้น้อยนะคะสองช่องโล่งกับหนึ่งช่องซิปเนาะแล้วมันก็ แบนอะขำไม่ชอบกระเป๋าทรงนี้แล้วขำก็เลย ยังไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยนะคะช่วงนี้โควิดนะเออก็เลยแบบว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้เนาะไว้ไปเที่ยวที่ไหนก็ค่อยแบบไว้ไปใช้นะคะ คือขำชอบ แบรนด์นี้มากๆเลยนะคะเขาดีไซน์ค่อนข้างสวยใบนี้โอเคใบนี้ใช้บ่อยแล้วนะคะทุกคนคือแบบมันก็ แมทกับชุดที่ขำใส่ได้ก็ค่อนข้างง่ายอยู่นะคะเปิดมามีหนึ่งช่องโล่งสามารถจุของได้เยอะอยู่นะคะพอสมควรเนาะอันนี้ก็ ซื้อมาในราคา อันนี้เป็นแบรนด์เนมแท้มือสองนะขำไม่แน่ใจว่าตอนนั้นขำซื้อมา สามพันหก หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะทุกคนมันเป็นแบรนด์เนมแท้มือสองนะคะซื้อมาจากใน ไอ จี เนาะก็จะมีร้านหนึ่งที่ขำชอบมากเลยนะคะเดี๋ยวขำจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้ตรงนี้นะคะทุกคนคือไปตามซื้อไปไปแบบไปตามมาเป็นของตัวเองได้นะคะคืองานถูกและแบบเป็นแบรนด์แท้แล้วก็คือสภาพยังดีอยู่เลยอะ เออคือมันคุ้มจริงๆทุกคน นี่นะคะแบบ detail คือเขาสวยมากดูกันที่ใบต่อไปกันเลยนะคะทุกคนเป็นแบรนด์ลินค่ะอันนี้เป็นลินหน้าผึ้งแบบนี้นะคะอันนี้ค่ะดูมาจากในไลฟ์สดเฟซนะคะในไลฟ์เฟซบุ๊กเปิดมาก็จะเป็นหนึ่งช่องโล่งแบบนี้ธรรมดาเลยนะคะจุของได้ไม่เท่าไหร่เนาะเป็นสายสปอร์ตนะคะทุกคนซื้อมาสองร้อยกว่าบาทเนาะ เป็นแบบนี้เป็นสายเดียวได้ คือสายอะเป็นสายเดียวแต่สามารถปรับได้นะคะจะเป็น crossbody ก็ได้จะเป็นแบบ คล้องไหล่ก็ได้เดี๋ยวขำปรับให้แป๊บหนึ่งนะ อันนี้อันนี้เราสามารถทำเป็นแบบคล้องไหล่เอง ไปกันต่อค่ะทุกคนอันนี้เป็นน้องชาแนลของขามนะคะเป็นลูกรักมากเลยนะคะใบนี้เนาะสะพาย crossbody ได้อย่างเดียวนะคะอันนี้นะเปิดเข้ามาก็จะเจออันนี้คือจุของได้เยอะมากๆชอบตรงนี้นะคะเพราะขามเป็นคนที่แบบว่าจะต้องพกของเยอะแยะมากเวลาจะออกไปไหนต่างๆนะคะเปิดออกมาเลย เป็นอะไหล่เงินนะทุกคน อันนี้เหมือนเดิม ซื้อมาจากใน ไอ จี เป็นแบรนด์เนมแท้มือสองนะคะ เปิดเข้ามาในช่องซิปอันนี้จะเจอพบกับช่องอีกหลายช่องมากนะคะ สองช่องพร้อมกับอีกหนึ่งช่องซิปอีกนะคะ นี่นะคะ เปิดเข้ามา มีเหรียญด้วยทุกคน นั่นแหละนะ ขำก็ไม่รู้ว่ามันมีตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นแบบอะไหล่เงินแบบนี้นะคะ น้องน้องน่ารักมาก นี่นะทุกคน ของมือสองก็ไม่ใช่ว่าจะแย่เสมอไปนะค่ะ เป็นคนที่ไม่ถือเลยนะ ก็คือสภาพดีก็แบบโอเคมาก ของสวยถูกสภาพดี ก็ควรที่จะมีไว้นะทุกคน ไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปแคร์คำพูดคนอื่นนะว่าเฮ้ยคนนู้นใช้ของมือสองนะ คนนี้เราใช้แบรนด์แท้ ไม่จำเป็นนะคะ เราซื้อเฉพาะกำลังที่เราไหวนะคะ ทุกคนค่ะ สีดำอ่ะ คือมันแมททุกชุดได้จริงๆนะทุกคน แต่ว่าขำใส่ชุดแบบ ฟุ้งฟิ้งมาก คือบอกก่อนว่าไปงานแต่งมาเมื่อเช้า กระเป๋าอาจจะไม่แมทกับทุกชุดขำเสมอไปนะคะ ใบนี้ภูมิใจนำเสนออีกแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแบรนด์ ซี เซล งานแท้เลยค่ะทุกคน คือแบบรู้สึกภูมิใจมากนะคะ อันนี้ เรียนแลกกับกระเป๋าใบนี้มานะคะ นี่นะทุกคน คือขำเรียนได้เกรดดีแล้วก็เลยได้อันนี้เป็นรางวัลมาค่ะ ดูข้างในกัน อันนี้คือแบบสวยมาก ยังไม่เคยใช้เลยนะคะทุกคน เพิ่งจะได้มาเมื่อ เทอมที่สองที่เกรดขำออกเนี่ยนะคะ อืม ขำไม่แน่ใจว่าเดือนไหนเนาะ เปิดมาก็จะพบกับสองช่องใหญ่ แล้วก็คือใส่ของได้เยอะมาก คือจุได้เยอะมากอะทุกคน สองช่องใหญ่แล้วก็ปั๊มซีเซลข้างในตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมเนาะ นี่นะ เปิดมาปั๊มที่ซิปด้วยทุกคน เปิดมานะคะ ก็จะเจอกับหนึ่งช่องซิปแบบนี้นะคะ แต่ว่ากระเป๋าอันเนี้ยค่อนข้างจะเป็นใบที่ใหญ่อยู่นะคะ น่าจะ ประมาณเก้านิ้วไม่แน่ใจ ด้านหลังก็จะมีแบบเป็นประมาณนี้นะ ลืมบอกทุกคนอันนี้เป็นซีเซลแบรนด์แท้นะคะ แท้แบบแท้เลย นี่นะ ได้มาพร้อมกล่องนะคะ กล่องเขาแบบใหญ่อลังการมากทุกคน ราคาติดข้างกล่อง พันห้าเก้าสิบ นะคะ นี่นะ แล้ว นี่คือขำชอบลายกล่องตรงนี้มาก น้องชาแนลนะคะ ใบนี้คือบอกเลยว่าลูกรักมากที่หนึ่งและขำก็ใช้งานบ่อยมากๆนะคะ อันนี้คือแบบผ่านการใช้มาเยอะมากนะคะทุกคนเป็นสายสองเส้นแบบนี้นะ เป็นสายสีทองแบบนี้ ก็คือดูจากซิปก็น่าจะรู้ว่ามันแบบชำรุดมากๆแล้วนะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็คือแบบว่ามันเป็นชาแนลแบรนด์แท้นะทุกคน แต่เป็นชาแนลที่มาจากเครื่องสำอางพรีเมียมกิฟต์นะคะ นี่เดี๋ยวขำยกกล่องให้ดูนะ ใช่แล้วเป็น Chanel Makeup นะคะทุกคนก็ได้มาพร้อมกับกระเป๋านี้เลยนะ อันนี้ซื้อมา หนึ่งพัน เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะคะ พันสอง หรือ หรือ สองพัน ค่ะไม่แน่ใจนะทุกคน แต่มันเป็น Chanel Premium Clip นะคะ อันนี้คือเป็นแบรนด์ที่นำสามารถนำขึ้นเครื่องได้นะคะ แล้วขำก็ใช้น้องบ่อยมาก มีสอง ซิปช่องกระเป๋านะคะ แล้วก็ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะ นี่ปั๊ม Chanel ตรง ซิปนะคะ นี่เป็นสองช่องแบบนี้นะคะ ก็คือมันใส่ของได้เยอะด้วย แล้วขำก็ใช้บ่อยมากนะคะ อันนี้เป็นพาวนะคะทุกคน เป็นกระเป๋าแบรนด์พาว มาดูข้างในกันเลย อันนี้ขามซื้อมาใน เออ บอกราคาก่อน ขามซื้อมาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ มันแบบ สุดก่อนไปแล้วนะคะ ทุกคนเรามาดูข้างในกัน นี่ก็ได้มาพร้อมกับถุงผ้านะคะ แล้วก็การ์ดเนาะ นี่นะ อันนี้เป็นใบที่ขามใช้บ่อยมากๆ ใส่ไปเรียนด้วยนะคะ คือมันเป็นใบเล็ก แล้วก็ ใส่ของได้เยอะ เป็นใบที่สะพาย crossbody ได้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็มันเป็นหนัง พี ยู นิ่มมาก แล้วก็แบบ มีพาวตรงนี้นะ คือมันน่ารักมากนะคะทุกคน คือเปิดเข้ามา ก็จะบอกว่ามันมีของอยู่ในนี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้ออก หนึ่งช่อง แล้วก็อีกหนึ่งช่องนะคะ ขออภัยในความที่ไม่ได้เอาของออกนะคะทุกคน แล้วเปิดมาก็จะปั๊มพาวตรงนี้นะคะ คือมันค่ะชอบตรงที่ว่าหนังมันนิ่มมากทุกคน มันดีอะ และเปิดออกมาก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องโล่ง แล้วก็เป็นช่องแบบเล็กๆใส่บัตรนะคะ นี่นะ คือแบบหนังนิ่มมาก คือชอบมากใบนี้ คือแบบรักมาก คือแบบชอบและถูกใจแล้วก็ใช้บ่อยที่สุดนะคะ ใบนี้เป็นยกให้เป็นกระเป๋า The Best ในคอลเลกชันเลยนะคะ คือใบอื่นที่ค่ะไม่ค่อยได้ใช้ คือมันจะ อันนี้คือจะผูกพันกับใบนี้มาก แต่อันนั้นน่ะคือชอบแต่ไม่กล้าใช้ คือมันแพงนะคะทุกคน แล้วค่ะก็เป็นคนที่ใช้ของไม่ค่อยระมัดระวังนะคะ ก็เลยเออไม่ใช้ดีกว่า ไว้ใช้ยามจำเป็นดีกว่าเนาะ อะไรแบบนี้นะคะ ขำจะมาขอต่อคลิปในช่วงกระเป๋า ช่วงแรกที่ขำได้รีวิวลงกระเป๋าไปนะคะทุกคนแล้ว ขำก็หาอีกใบหนึ่งไม่เจอในวันนั้นนะคะขำก็เลยยังไม่ได้ถ่ายต่อ แล้วพอมาอีกวันหนึ่งทุกคนขำเพิ่งหาน้องเจอนะคะ คือน้องไปอยู่อีกบ้านหนึ่งนะคะขำก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ได้ยังไงนะ และขำก็แบบวันนี้คือแต่งตัวแบบไม่ได้เข้าธีมที่กระเป๋าที่กระเป๋าของขำเลยนะคะโอเคค่ะ ขับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าขับมาถ่ายอีกวันหนึ่งเนาะ โอเค ใบนี้นะคะ เป็นแบรนด์พาวใบสุดท้ายในคอลเลกชันแรกของขามนะคะ ก็เป็นกล่องแบบนี้นะคะ ซื้อมาในราคา หนึ่งพัน เท่าไหร่อะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เก้าสิบ บาทนะคะทุกคนราคาข้างกล่องนี้นะคะ นี่นะคะก็จะมาพร้อมกับถุงผ้าแบรนด์พราวนะคะ กระเป๋าข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะทุกคนใบนี้คือแบบแทบจะผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ เป็น หนังแบบหนังแข็งนะทุกคนแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปั๊มพาวใช่ปะตรงนี้นะคะ แบรนด์พาวนะ แล้วก็เป็นช่องข้างหลังหนึ่งช่องสายโซ่สลับหนังนะคะ สายปรับไม่ได้นะ อันเนี้ยทุกคนแล้วก็ถอดได้แต่ว่าปรับไม่ได้นะคะ อันนี้จะพายแล้วค่อนข้างจะเจ็บไหล่นะทุกคนเพราะมันแบบมันเป็นแบบแข็งๆนะทุกคน อันนี้เปิดมาก็จะเจอหนึ่งช่องโล่งนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องซิปเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวกระเป๋าของขามทั้งหมด เป็นไงคะทุกคนชอบกันไหมคะ มันสนุกไหมเอ่ยขามก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันไหมนะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปด้วยนะคะ อันนี้นะคะขามเลือกมาเป็น My Favorite The Best ของขามที่ขามชอบมากๆในบรรดากระเป๋าของขามทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ซาร่ากับกุชชี่นะคะทุกคนก็คือคลิปนี้มีทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็แบรนด์ ไอ จี แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ซื้อจาก Shopee หรือว่าซื้อจากตามไลฟ์สดในเฟซก็มีนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบถึงหลักพันเลยใช่ไหมคะทุกคน ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ขำไปนานๆเลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ